นี่พระเอกลิง ลิงลพบุรี เยอะมาก นี่ ที่พระปรางค์ 3 ยอด แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่า คนมาอยู่เยอะ ลิงไม่มีที่ไปก็เลยอยู่ มันก็อยู่ที่เดิมของมัน เป็นชุมชนเป็นครอบครัวเขาเลยลิง บางที่ก็หลับ เนี่ยดูลิงหลับ ดูลิงหลับ ดูลิงหลับ ลิงหลับ ดูให้ดีเลยลิงหลับ มีลิงหลับ ลิงหลับ เขาก็หลับเหมือนกัน มันเล่นจนเหนื่อยมันก็หลับ